มาเจนต้า 26 นะคะ รสชาติเปรี้ยวๆ อมหวานรับประทานง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะฟ้าแนะนำให้คนในบ้านทาน ซึ่งไม่ใช่ใครนั่นคือคุณแม่นั่นเองนะคะ แม่บอกว่าทานไป 2 กล่องเห็นผลในเรื่องของอาการวัยทองวุบๆวับๆร้อนๆหนาวๆรู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของฝ้าเลือดนะคะ บนหน้าแม่ค่ะดีขึ้น แล้วก็ในเรื่องของกระนะคะริ้วรอยอย่างเงี้ยค่ะจางลง อันนี้คือผลลัพธ์จากคนใกล้ตัวนะคะ แล้วก็ฟ้าแนะนำให้ทุกคนนะคะที่อยู่ใกล้ฟ้าหรือว่าให้คนที่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะได้ทานเพราะว่ามันมีสารสกัดจากตัว elderberry นะคะ ช่วงนี้โควิดมาแรงมากนะคะ มีผลวิจัยจากในห้องแลบนะคะ ทั้งจากอเมริกา อังกฤษหรือประเทศนานาหลาย ๆ ประเทศนะคะ วิจัยออกมาแล้วว่าตัวสารสกัดจาก elderberry นะคะ จะมีส่วนในตัวต้านไวรัสโควิดนะคะ ซึ่งอาหารเสริมอะค่ะของเจ้าแรกนะคะในประเทศไทยก็คือมาเจนต้า 26 นะคะ ที่มีส่วนผสมของ elderberry นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า elderberry นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นคุณค่าของการทานมาเจนต้าแล้วหรือยัง นี่ค่ะ ถ้าไม่ดีจริงไม่แนะนำนะคะ เซต3กล่องรู้เรื่องเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราไปกรอกมาเจนต้ากันนะคะ
เย็น
โอ้โห ถึงว่า
นะคะ
นี่ นี่นะคะไปถึง เออ
มาเจนต้าวันนี้
ค่ะมาเจนต้าค่ะ